อาการก่อนหน้านี้นะคะจะเป็นตุ่มพองๆค่ะขึ้นบริเวณฝ่ามือโดยเฉพาะมือขวาเนี่ยเป็นค่อนข้างเยอะมือซ้ายเนี่ยเป็นนิดหน่อยนะคะแล้วบริเวณแขนถึงข้อศอกเนี่ยนะคะบริเวณที่เปิดเผยเนี่ยค่อนข้างเยอะมากค่ะ แต่หลังจากทานผลิตภัณฑ์พาวไปครบสามขวดนะคะแผลเป็นก็หายผิวก็เริ่มใสขึ้นค่ะ
อืม
ใครๆก็ชมว่าตอนนี้คือหน้าเราใสขึ้นผิวเราดีขึ้น นะคะซึ่งอายุหกสิบแล้วหลายคนบอกเอ๊ะเดี๋ยวนี้หน้าตาเรารู้สึกสดใสขึ้นอาจจะเป็นหนึ่งสุขภาพภายในเราดีจากผลิตภัณฑ์พาวที่ทำให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ภูมิต่างๆเราดีขึ้น ก็เลยทำให้หน้าตาเราสดใส โอ้ตอนที่เป็นแผลนะคะความรู้สึกเนี่ยคือมันอยู่นอกร่มผ้านะคะเวลาจะไปงานแล้วอาชีพตัวเองเนี่ยเป็นอาชีพที่สอนหนังสือ นะคะเด็กๆเห็นก็จะถามว่าครูแผลมือทำไมครูน่าเกลียดอย่างนี้นะคะก็เลยกลายเป็นปัญหาของเราเวลาไปไหนเนี่ยจะค่อนข้างจะต้องปิดค่ะจะต้องหงายหลังหงายหลังมือขึ้นนะเพื่อไม่ให้คนเป็นแผลแล้วเวลาไปทานข้าวกับเพื่อนๆเนี่ยจะหลีกเลี่ยงจะไม่ทานร่วมกับใครค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนการน่ารังเกียจรักษามาประมาณสองปีค่ะ จนเพื่อนข้างข้างเคียงหรือคนที่รู้จักเนี่ยเขาก็จะตกใจมากว่าที่มันหายได้ยังไงนะคะจากที่เราเคยเฟะมาตลอดหมอเขาก็สันนิษฐานว่าหนึ่งคือให้ยามาทาค่ะคือยาลักษณะการทาเป็นเหมือนสเตียรอยด์หมอก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่หายแล้วก็มีเพื่อนซื้อยาสมุนไพรไปให้ทานนะคะซึ่งที่ว่าดีๆดังๆหรือเอาเป็นครีมให้ทาก็ไม่หายค่ะ
สามคนนี่คืออาการมันดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยค่ะเนี่ยพอสามขวดเนี่ยคือมันหายจนน่าตกใจ
และตอนนี้คือทานต่อเนื่องมาได้กี่ขวดแล้วครับ
ตอนนี้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะประมาณหกขวดคือมันไม่เป็นแผลเป็นค่ะถ้าใครเห็นตั้งแต่แรกเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยมันหายได้ยังไงนะคะ
อืม
พอกินพาวเนี่ยระบบขับถ่ายปกติเลยพอตื่นมาเนี่ยจะต้องเข้าห้องน้ำอืมมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนอกจากได้ได้ผิวที่เราดีขึ้นแล้วระบบขับถ่ายเราก็ดีขึ้น